เล่นเกมอีกแล้วนะครับโอเค มาดูกันว่าจะเล่นกากแค่ไหนตัวผมคือตัวสีแดงที่ใส่มงกุฎมา มาตูมาเอามามามาใครจะชนะผมได้อัพเวลมาเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่เลือดผมแทบไม่ลดอ่ะโอ้ผมตึงแค่ไหนอ่ะทุกคน มาทุกคนตาหนึ่งทุกคนมา ลุยลุยหุยเล่หุยหุยเล่หุยหุยเล่หุยหุยหุยเล่หุยหุยเล่หุยหุยเล่หุย มาทุกคนมา ฟาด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 ฟันไอ้ตึงแล้วผมได้ตังค์ผมเป็นหมื่นแสนล้านนะทุกคน ผมได้เติมเกมไปนะครับโอเค เลยเลยตัวสีแดงเอากดอติคาถาที่น้ำมันทอนมาดิ้ว โอ้ my god เอาอีกตานึงอ่ะ มาทุกคน ผมคราวนี้ผมยืนอยู่นิ่งๆนะรอให้มันมาโจมตีผมเอง คนมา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 ตุ้มตุ้มมาดิมา โอ้ยโอ้ยลูกตุ้มลูกตุ้ม ยืนอยู่นิ่งๆก็ชนะเหรอเนี้ยโอ้โหไหนเงินฟรี มา ลุยมาไอ้เขียวไอ้เขียวมาเน่ ไอ้เขียวตายเหลือไอ้เขียวตายยังโอ้ยตายแล้วตายแล้วเหลือสามคนสามคนสามคนไอ้ฟ้ากับน่านเรียบร้อยเอ้าผมตาย ไม่ผมตายเฉยเลยนะผู้ชม มาคราวนี้ผมจะไม่ตาย Let's go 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 Let's go go ยิงเขาแดงหัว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 มาเขาแดงเขาแดง ลากหัวซึ่งผมได้ไปอัพเวลปืนของผมมาแล้วนะครับนี่ผมชนะด้วยตานึงอ่ะ มานี่เอาเอาเอาตุ้มตุ้มตุ้มมานี่มานี่ดิมานี่มานี่เลย ต่อยต่อยนี่ตายตายตาย ตัวผมเดี๋ยวเอามีดก่อนพอดี มาทุกคน ผมไม่กลัวเกงผมไม่เกรงกลัวตายตายตายนี่เลือดผมได้ไม่ลดเลยนะผมจะบอกให้เนี่ย ดูเลือดผมตัวสีแดงใส่มงกุฎเอ้าเลือดไม่ลดเลย ไก่เอ้ย มา let's go let's go let's go ไอ้เขียวไม่ขึ้นมาวะไอ้เขียวขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิไอ้เขียวขึ้นมา ขึ้นมาตายไอ้เขียวขึ้นมา ไอ้เขียว ตายไอ้เขียวตาย ตายเออเรียบร้อยเลยเหลือไอ้ฟ้าเหลือฟ้าเอ้าตาย มาทุกคนมาทุกคนต่อไปนะมา let's go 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 S T เรามาทุกคนไอตัวเขียวมันไปแล้วมาเอ้ยผมเกือบ ผมได้เอาอาวุธติดตัวมานะครับน้ำมาตายแกตายเอ้ยแกตาย แกตายว่าเอ้า เฮ้ยยังโอ้มันตายแล้วทุกคนโอ้โหยผมมันตึงจริงๆ ผมนี่มันตึงจริงๆเย้าเย้ามาที่ครบทุกคน มา let's go ว มาทุกคน ลากหัวคมๆแบบไปดูโอเคกัน ทุกคนเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมจะตายผมจะตายไหมเอ้ยไม่ตายแน่นอนเลย แต่ถ้าผมไม่ตกลงไปผมคือไม่ตาย นั่นไง196มาทุกคนมา เล่นลากหัวกัน มาเล่นลากหัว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  ลากหัวคมคม ลากหัวคมคมแบบไอยูเค ลากหัว ลากหัวลากหัวอย่างตึงอ่ะ มาเลย จัดการไอ้เขียวก่อนเลยไอ้เขียวมันนี่ จัดการไอ้เขียวก่อนเลย จัดการไอ้เขียวก่อนเลยคนแรกเฮ้ยเดี๋ยวจะตกจะตกจะตก จะตกเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เกือบตายเกือบตาย ไอ้ฟ้าตายแน่เออไอ้ฟ้าตายไอ้ฟ้าตายเออไฟตายไม่ผมนี่แหละตายไม่นะผู้ชม ผมตาย ไม่โอเคก็จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะ Go level zero well really was like a waterfall snail water fish.